สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำปุ่มใช้งานต่างๆนะครับของ Mobile IC แปดหนึ่งหนึ่ง plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับปุ่มใช้งานต่างๆนะครับเวลาท่านซื้อไปแล้วนะครับท่านจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มปุ่มแรกเลยครับปุ่มปิดเปิดนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับปิดเปิดก็คือให้ท่านกดแช่นะครับกดแช่ปุ๊บอ่ะมันขึ้น Welcome แล้วก็ ปล่อยมือเลยนะครับเห็นไหมครับอ่ะ เพิ่มเสียงก็หมุนไปทางขวานะครับนี่เพิ่มเสียงหมุนไปทางขวาตัวนี้ครับหรี่เสียงก็หมุนมาทางซ้ายนะครับหรี่เสียงก็หมุนมาทางซ้าย ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนความถี่นะครับเลือกความถี่นะครับนี่เห็นไหมครับเลือกความถี่ ถ้ามันอยู่ในโหมด memory นะครับ วี เอฟ เอ็ม เนี่ยเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นช่องนะเนี่ยครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเห็นไหมครับถ้าเราบันทึกไว้นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม วี ทับ เอ็ม ออกจาก Memory ไปโหมด วี เอฟ โอ นะครับตัวนี้นะครับอ่าเนี่ยปุ่ม V อ่า เอฟ เอ็ม นะครับ ปุ่ม V ทับ M นะครับอ่ะปิดเครื่องก็กดแช่ครับกดแช่ อ่ากดแช่แบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่ะทีนี้เราไปต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนกดแช่ อ่ะทีนี้ ทีนี้นะครับมาปุ่มอ่าเมนูนะครับปุ่มเมนูเมนูมันจะกดได้สองแบบนะครับก็คือแบบนี้ถ้าท่านมีไมค์อยู่ให้กดแบบนี้มันจะสะดวกกว่านะครับอ่ะกดเมนูอ่ะผมว่าสมมุติว่ากดจากไมค์นะครับปุ๊บ อ่าเลือกเมนูเห็นไหมครับมันมีสามเมนูก็คือ up down นี่เห็นไหมครับเลือก up down เราจะเลือกเมนูไหนสมมติว่าเลือกเมนูอ่าที่เซตเมนูที่สามนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วให้กดเมนูตรงนี้ครับปุ๊บเห็นไหมครับอ่ามันก็จะ อ่าเลือกเมนูได้เลยครับเห็นไหมครับอ่าง่ายๆครับกด exit ออกมา ถ้าท่านกดเมนูที่ตัวนี้นะครับเมนูตัวนี้นะครับไอ้กด ปุ๊บหนึ่งทีนะครับเห็นไหมครับท่านก็เลือกตัวนี้ครับเลือกเมนูเหมือนกันครับเหมือนกันนี่ครับเหมือนกัน อ่าท่านจะเอาเมนูที่เท่าไหร่เมนูที่สองก็มาที่สองเสร็จแล้วให้กดเมนูเหมือนกันครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็เลือก อ่าเลือกเห็นไหมครับอ่าออกจากเมนูก็กด exit อ่าแค่นี้เองนะครับอ่า ตัวนี้จะเป็นปุ่มอ่าเช็คเสียงลำโพงนะครับว่าอ่าลำโพงเราดีไหมนะครับอ่ากด นี่ครับ กดแช่แล้วก็ปรับอ่าขึ้นลง อ่าแบบนี้นะครับว่าลำโพงเราดีไหมเสียงดีไหมเสียงเบาไหมอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นการล็อกเครื่องนะครับล็อกเครื่องไม่ใช่กดตรงนี้นะครับล็อกเครื่อง อ่ะให้กดตรงนี้นะครับกดสี่เหลี่ยมเนี่ยครับมันจะขึ้นตรงนี้ครับลูกกุญแจมันจะขึ้นตรงอ่าตรงโวลต์นี่ครับอ่ะ กดแช่นะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันล็อกละเราก็จะกดอะไรไม่ได้ เห็นไหมครับอ่าปลดล็อกก็กดแช่ ปึ๊บอ่านะครับ ส่วนล็อก auto นะครับ เข้าไปดูในนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะยาวมันจะไม่พอนะครับ เวลาจะไม่พอครับ ทีนี้เวลากดความถี่ท่านก็กดได้เลยครับเนี่ยครับอ่าหนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดกดที่ไมค์นะครับหนึ่งหกแปดอ่าสี่เจ็ดห้าเนี่ยครับอ่าท่านจะใช้ย่านแดงก็สองสี่ห้ากดได้เลยครับนี่สองสี่ห้าอ่าศูนย์ห้าศูนย์อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ได้ดำแดงนะครับเห็นไหมครับอ่านะครับนะครับอ่าทีนี้เลือก เอ บี เอ บี ก็เป็นตรงนี้ครับ A ก็คือช่องบน B ก็คือช่องล่าง ถ้าจะเลือก B ให้กดตรงนี้ครับปุ๊บนี่เห็นไหมครับ กระโดดมาอ่า A ก็กด A เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ วิธีเลือกช่อง เอ บี มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะมีอะไรอีกเอ่ยอ่ามันน่าจะหมด อันนี้ก็ปุ่ม exit เมื่อเราเข้าเมนูนะครับ เมนูแบบนี้กด exit ก็ตัวนี้ครับ กดจากตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้อ่าปุ่ม exit นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูไล่ก่อนนะครับว่ามีเมนูไหนบ้างที่อ่าอ่ะก็หมดแล้วแหละครับนะครับ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีเวลามันพอดีเลยนะครับ ครับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับ คลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ